วันนี้เราก็จะมาวาดภาพง่ายๆนะครับ จะวาดเป็นภาพ ไก่การ์ตูนนะครับ ก็เริ่มต้นก็จะวาดวงกลม2วง วงด้านบนก็เป็นวงเล็ก วงด้านล่างก็เป็นวงใหญ่ หลังจากนั้นก็ใส่รายละเอียดในส่วนของปาก แล้วก็ปีกนะครับ เราสามารถวาดทับไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าดินสอเนี่ยสามารถลบได้ เราลบตอนที่เราลงเส้นด้วยปากกาแล้วนะครับ ก็ค่อยวาดไกลเกลี่ยลงไปนะครับ ไกลเกลี่ยลงไป และใส่รายละเอียดของปีก แล้วก็ในส่วนของ หาง แล้วก็ลำตัว แล้วก็ในส่วนของคอ แล้วก็เท้านะครับ เราเริ่มจากขีดเป็นเส้นเล็กๆก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ในการวาดภาพเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะเริ่มด้วยรูปเรขาคณิต ก็คือรูปวงกลมนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเมื่อมั่นใจแล้วเราก็เอาปากกามาลง ทับ